อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับรับเงินทุกสัปดาห์นะครับผมใครที่สนใจอยากจะมีเงินเข้าแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถรับเงินได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินไปฟรีๆนะครับตลาดคริปโตตอนนี้นะครับผมก็ตกค่อนข้างเยอะนะครับเป็นในช่วงขาลงมากๆนะครับผมสำหรับตลาดคริปโตเนาะนี่ครับก็แดงทุกเหรียญเลยนะครับยกเว้น ยู เอส ดี ที ที่ขึ้นเยอะนะครับผม สามสิบสี่จุดเจ็ดแปด สตางค์นะครับต่อหนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับ Bitcoin นะครับผมก็ตกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทแล้วนะครับตก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum เนี่ยตกมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าตกเยอะมากนะฮะ Litecoin นะครับอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง บาทต่อหนึ่ง Litecoin เนาะ Bitcoin Cash เนี่ยตกมาที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ บี เอ็น บี หรือว่า Binance Coin นะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะในการตกลงมานะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็มีเหรียญ Litecoin นะครับตามนี้เลยนะครับ สองจุดห้าหนึ่ง Litecoin นะครับตรงนี้ได้จากการทำเงินฟรีเนาะไม่ได้ลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเงิน Litecoin ล่าสุดที่ได้รับมาล่าสุดที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปนะครับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Earn Litecoin นะครับหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันชื่อว่า Free Litecoin นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะทดลองเล่นแอปนี้นะครับก็สามารถไปค้นหาชื่อแอปนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับสามารถไปค้นหาได้เลยเนาะในระบบของ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะดาวน์โหลดก็สามารถกดลิงก์ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับว่าการดาวน์โหลดแอปเนี่ยต้องกดตรงไหนอย่างไรเนาะผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างเช่นกันนะครับสามารถไปกดดูได้ก่อนเลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมสำหรับการสมัครนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมมันสามารถเลื่อนได้เนาะในหน้าแรกเลยนะครับพอเราเลื่อนมาแล้วเนี่ยให้เรากดมาตรงนี้นะครับผมอ่า referral earn สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีช่องให้เราใส่รหัสโค้ดนะครับรหัสโค้ดเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยใส่รหัสโค้ดกันด้วยนะถ้าของใครใส่แล้วไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมลองใส่ดูก่อนนะเพราะว่าเราใส่ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับห้าร้อยไลค์ตัวชี้เลยนะครับในการทำเงินครั้งแรกนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยเนาะต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่สมัครแล้วยังไม่ได้เพิ่มในส่วนของ ลิงก์กระเป๋าในการรับเหรียญ Litecoin นะครับก็สามารถไปเพิ่มได้ตรงรูปฟันเฟืองด้านบนขวามือนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเหรียญนะเพื่อนๆสามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการเก็บเหรียญ Litecoin เนาะ Bitkub SatangPro Binance Coinbase Zipmex หรือว่าในส่วนของ FaucetPay นะครับก็สามารถใช้รับได้เหมือนกัน ในส่วนของกระเป๋า บิทาซซ่า นะครับไม่มีเหรียญ Litecoin ให้เก็บนะสำหรับใครที่มีกระเป๋า บิทาซซ่า เนี่ยไม่มีเหรียญ Litecoin เนาะแนะนำให้ไปสมัครกระเป๋าอื่นไว้ด้วยนั่นเองนะครับตัวอย่างที่ผมใช้ก็คือกระเป๋า Bitkub นะครับผมที่ผมใช้ในการรับเหรียญนะครับให้เรากดไปที่ Change Wallet นะครับก็คืออันแรกนะอันแรกตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มตอนที่เราสมัครครั้งแรกนะครับการสมัครครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราเพิ่มในส่วนของลิงก์กระเป๋าก่อนเลยนะครับถ้าใครยังไม่เพิ่มก็สามารถมากดเพิ่มตรง Wallet ตรงนี้ได้เนาะเอาลิงก์กระเป๋า Litecoin เนี่ยมาใส่ตรงหน้านี้ได้เลยนะครับถ้าใครต้องการเปลี่ยนเราก็ใส่ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ได้นะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนกระเป๋านะครับก็ลองเปลี่ยนดูได้นะขั้นตอนต่อไปนะครับกดไปที่ฟันเฟืองอีกรอบหนึ่งนะครับให้เรามากดที่อันที่สองนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่านะครับในส่วนของขั้นต่ำในการถอนเงินเมื่อเราครบยอดขั้นต่ำแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยมันจะถอนเงินให้เราแบบอัตโนมัติ หรือว่า auto ทุกวันอาทิตย์นะครับผมทุกวันอาทิตย์มันจะทำการถอนเงินให้เราเมื่อเราครบยอดขั้นต่ำนะครับเราสามารถกำหนดได้เลยว่าขั้นต่ำของคุณเนี่ยคุณจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่เนาะผมจะตั้งไว้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไลโตชินะครับผมอ่านี่คือขั้นต่ำที่ผมตั้งไว้นะใครจะตั้งไว้เท่าไหร่ก็ดูตรงนี้ได้นะครับแนะนำนะครับผมให้เราไปดูในส่วนของกระเป๋าแต่ละกระเป๋าก่อนว่ามีขีดจำกัดการฝากเหรียญเข้าหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น SatangPro Binance นะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin เนี่ยมันจะมีขั้นต่ำก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับในการฝากเหรียญเข้าไปนะแต่ Bitkub เนี่ยไม่จำกัดขั้นต่ำนะครับผมเราสามารถฝากขั้นต่ำได้อยู่ที่ตามนี้เลยนะครับอันนี้คือเราฝากเข้า Bitkub ได้นะถ้าแนะนำให้ตั้งค่านะครับผมแนะนำให้ตั้งค่าตามนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่านี้เลยนะครับในการตั้งค่าการถอนเงินขั้นต่ำของแอปเนาะเพราะว่าขั้นต่ำแต่ละกระเป๋าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านี้บางกระเป๋ามันอาจจะไม่เข้านะแต่ถ้าเป็น Bitkub เนี่ยเข้าแน่นอนนะครับผมแนะนำให้ตั้งเท่านี้ละกันนะครับผมต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินในส่วนของ Litecoin นะครับแอปนี้ทำเงินฟรีไม่มีการเติมเงินเข้าระบบหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีด้านล่างนะครับหนึ่ง สอง สาม เมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Leaderboard การจัดอันดับที่คนเก็บ Litecoin ได้มากที่สุดนะครับเมนูที่สองนะครับตรงนี้ก็จะมีการเช็คอินนะครับรับสองร้อย ไลโตชินะครับผมเราสามารถกดเคลมแล้วก็รับเหรียญได้เลยนะครับแล้วก็กดด้านซ้ายมือนะโอเคนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็รอเวลาอีกห้าชั่วโมงนะครับถึงจะทำการกดเช็คอินตรงนี้ได้อีกรอบนะครับที่เหลือนะครับก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับโดยการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามหรือว่าการดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับเราสามารถเข้าไปทำตรงหน้านี้ได้เพิ่มเติมนะครับผมต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเมนูที่สามนะครับที่เป็นรูปโปรไฟล์รูปคนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงยอด balance ของเรา นะครับว่าเรามียอดเท่าไหร่นะครับด้านบนตรงนี้เนาะเรามีหน้าที่เก็บยอดให้ครบขั้นต่ำตามที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยทางแอปเขาจะทำการถอนเงินให้เราแบบอัตโนมัตินะครับทุกวันอาทิตย์นะเราไม่สามารถกดถอนเงินได้เองนะครับเรามีหน้าที่แค่ทำยอดเงินให้ครบขั้นต่ำเท่านั้นเองนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับวิธีการหา Litecoin ทำให้เรากดไปที่คำว่า spin นะครับสำหรับ spin ตรงนี้นะครับผมจะเป็นการกดสุ่มคะแนนก่อนนะครับแล้วเขาก็จะแปลงค่าเป็นในส่วนของ Litecoin ให้เราดูตามระดับในช่องด้านบนตรงนี้นะครับอันนี้เป็นในช่องระดับคะแนนนะครับที่เราจะได้รับ Litecoin เนาะเราก็ดูได้ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันกดได้ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับให้เรากดโลด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอก่อนนะครับพอเราดูวิดีโอจบแล้วเราถึงจะได้รับในส่วนของ Litecoin นะโอเคนะครับผมสุ่มคะแนนมาได้ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนนะครับแปลงค่าเป็นในส่วนของ Litecoin เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด ไลโตชินะครับก็ให้เรากดคำว่า save ด้านล่างนะครับผมอันที่สองตรงนี้นะกดเข้าไปนะครับอันนี้เป็นการกดรับนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยยอดมันก็จะขึ้นไปรวมที่ยอด balance ด้านบนในวงกลม Litecoin นะครับผมอันนี้คือขั้นตอนการทำขั้นตอนที่หนึ่งต่อไปเป็นขั้นตอนที่สอง bonus claim ในกรอบสีส้มนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการกดดูวิดีโอเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะครับผมอันนี้กดได้นะครับจะมีเวลาต่อเนื่องเนาะน่าจะประมาณแปดนาทีนะครับกดต่อไปเรื่อยๆนะครับมันสามารถกดได้แต่ถ้าเรากดไปแล้วโฆษณาไม่ขึ้นเนี่ยเราก็ลองกดใหม่นะครับอันนี้ไม่ขึ้นนะกำลังโหลดนะครับนี่ฮะโฆษณามันกำลังโหลดนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นทุกคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ระบบมือถืออาจจะช้าหรือว่าเป็นที่แอปอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้ามันกดแล้วมันค้างแบบเนี้ยให้เราปัดหน้าจอขึ้นไปนะครับแล้วก็เข้าใหม่นะครับผมอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับเข้าใหม่เลยนะโอเคนะครับวิธีการทำก็ประมาณนี้สองขั้นตอนเลยนะครับในส่วนของการกดรับเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ตรง bonus claim เนี่ยมันสามารถกดต่อเนื่องได้จนกว่ามันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับที่เหลือนะครับคำว่า payout นะครับ payout ตัวนี้เป็นประวัติการถอนเงินที่เราเคยถอนออกจากแอปนี้นะครับครั้งล่าสุดที่ผมได้รับมานะครับผมอยู่ด้านล่างเลยนะครับยอดด้านล่างนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่ง LTC นะครับเมื่อวันที่ สิบสอง เดือน หก สองพันยี่สิบสอง นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับดูที่รูปด้านขวามือนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลักฐานการรับเงินที่เข้าในส่วนของ Bitkub นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่ง เนี่ยครับผมยอดตรงกันนะแล้วก็เวลานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์หนึ่งจุดสองแปด วินาทีนะครับผมอันนี้เป็นเวลาที่เงินเข้าไปทาง Bitkub นะครับเวลาที่เราถอนเงินอาจจะไม่ตรงกันนะเพราะว่ามันมีระบบการตรวจสอบยอดเงินที่เราถอนด้วยนั่นเองนะครับผมก็ได้เงินจริงแน่นอนเนาะในส่วนของแอปนี้นะถอนมาหลายครั้งแล้วนะครับรับเงินทุกสัปดาห์นะครับทุกวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการอยากจะสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับต้องกดตรงคำว่า Referral Earn สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะกดเข้าไปจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้นะครับนี่คือลิงก์เราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้การเชิญเพื่อนนะครับก็จะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนเนาะเราสามารถ Copy แล้วก็เอาไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลยขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนต่อนะครับก็ลองไปเชิญเพื่อนดูได้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้เพิ่มเติมนะครับแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะย้ำอีกครั้งทุกวันอาทิตย์แอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ